สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้านำ ISUZU D-Max มาติดเป็นเครื่องเสียงกับทางร้านนะครับ ก่อนที่เราจะติดเครื่องเสียงเราควรเลือก สอง แบบนี้ก่อนคือ เน้นดังนะครับ ฟังนอกรถหรือหนึ่งนะครับ เน้นฟังในรถนะครับ เน้นเวทีเสียงหรืออะคูสติกนั่นเอง เบื้องต้นที่เราควรติดอย่างแรกนะครับ ก็คือระบบป้องกันไฟนะครับ ไม่ให้ไฟลัดวงจรมันก็จะไปขาดที่ฟิวส์เนาะ ป้องกันนะครับ ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกนะครับ ต่อมานะครับที่ลูกค้าเลือกติดนะครับ ก็จะเป็นแอมป์ Class D กับแอมป์ สี่ Channel นะครับ เป็นรุ่นเดียวกันหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ ตัวนี้เอาไว้ขับลำโพงนะครับทำให้ลำโพงเนี่ยมีเสียงที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนเร็วทำให้สามารถเปิดได้ในระยะเวลาที่นานมากๆนะครับ ส่วนลำโพงนะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็น Orion นะครับ ใช้เป็นรุ่น เอ็กซ์ ที อาร์ ซึ่งเป็นรุ่นกลางของเขามีขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ว่าฟังเสียงดี ฟังชัด ฟังไกลนะครับ ส่วนแหลมนะครับ ใช้เป็น soft dome นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นเน้นฟังในรถก็ได้ ฟังนอกรถก็ได้นะครับ แล้วก็มากไปกว่านั้นนะครับ ที่เราจะใช้ก็คือว่าเราตัวเนี้ยเราใช้เป็นสายพิเศษก็คือสายของ Monster เลยทำให้ตัวของเขานะครับนำกระแสไฟได้ดีมากๆ ถ้า Monster คนฟังเพลงก็น่าจะเคยได้ยินอยู่นะครับ เป็นแบรนด์หูฟังชั้นนำเลย ส่วนซับนะครับ ลูกค้าก็เลือกใช้เป็น Emblaze ขนาด สิบ นิ้ว สอง ข้างนะครับ หรือ หนึ่ง คู่นั่นเอง ใช้เป็นตู้ของโอม ทำไมต้องตู้ของโอมนะครับ เป็นเพราะว่า หนึ่ง ตัวเขาเองเนี่ยออกแบบมาดีมากๆ ทำให้ตัวของเวลาเราใส่ซับขนาดกลางเนี่ย มันจะไม่ทำให้เบาะนูนขึ้นมานะครับ สามารถนั่งติดได้เลย สามารถไม่ต้องขยับเบาะนั่นเอง พูดพูดกันง่ายๆนะครับ ซับแบบนี้ขนาดใหญ่ ผมว่าลึกพอสมควรนะครับ เดี๋ยวลองดูข้างๆ เนี่ยลึกพอสมควร แต่ว่าไม่ต้องดันเบาะผมว่าจบนะครับ บางทีเราติดนะครับ เราก็ต้องเผื่อคนนั่งบ้างอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นแม่บ้านอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันเนี้ยติดออกมาก็อยู่ในลักษณะนี้เลย เป็นตู้ไฟเบอร์ตรงรุ่นนะครับ ถ้าติดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมลองเอามาให้ฟังกันดูนะครับ ว่าเสียงจะออกมาประมาณไหน ตัวนี้เน้นดังฟังไกลเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ
คนนั้นมาเพื่อมาลองใจลองดู ว่าจะเปลี่ยนไปไหมถ้าพบใครคนนั้นอาจที่เคยฝันแต่สุดท้ายได้แค่ความว่างเปล่ามาใกล้กันจนกล่าวไม่ยุติธรรมเลย จะทิ้งคนเก่าไป เขาก็แสนดีหนักหนา แต่คนใหม่นี้ก็เป็นคนที่ใจใฝ่หามานาน ความรักเจ้าเอ๋ยเมื่อฟ้าลิขิต